แล้วแล้วแล้วโอ้โห มาโถ
เอ้ย
โอ้ยจับหางแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าไปดึงหางมีเด้อ
เอ้ย หางสวยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เอาจะไปพังหัวเขายังโอ้ โอ้ <laughs> ยัง สวีดัสสวัสดีนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ เฮ้ย ใครนี่ คุณเมื่อกี้คุณพาเดินมา น้องคำคุณมีอาการอะไรไหม
บ่อยล่ะก็กินหญ้าปกติ
กินหญ้ากินหญ้าปกติพี่น้องอันนี้เขาเรียกหญ้าอะไรหญ้าขี้เกียจ
นี่กับเก่ง
<laughs> อันนี้คือหญ้าตุ๊กแกนะ เอฟ ซี วันนี้คุณ น้องเหลนนะฮะวันนี้น้องเหลนพา ผู้บ่าวน้อยคำคูณนะมาเดินเล่นนะครับ เดินกินหญ้าไปเรื่อยๆนะ ดูอาการน้องนะครับว่าเป็นยังไง เมาหรือเปล่าเซหรือเปล่านะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรดีนะฮะสบายดีสสบายดีแล้วนะครับตอนนี้เครื่องเริ่มจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เร็วเร็ว น้อย อืออือ
จะลองวิ่งหนีน้องคำคุณน้องคำคุณจะวิ่งตามไหม
น้อย
ไอ้ข่อยกำลังแสบอีแม่ มาต้องมาเอื้อนข่อยเลย ข่อยกำลังแสบ
เยอะเยอะเยอะ
ไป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 เล่นตรงนู้นไหม ไปเล่นตรงนู้นไหม เมื่อกี้เห็นซีโอขี่ช้างมา ก็ไปยืนเล่นแป๊บเดียว เห็นเห็นน้องบัว เมื่อกี้เห็นน้องบัวเดินเข้าไปเล่นอยู่ซีโอขี่เองเลยนะจ๊ะ เท่มากเลย ไปเดินไปเลาะดู
เอ๊ะเรากินหญ้าอยู่
เดี๋ยวให้น้องกินหญ้าก่อนนะ เอฟ ซี ทุกวันนี้ น้องบัวบานไม่ต้องมีควานแล้วนะ ซีโอขี่เองเลย ตากล้องก็มีนะเนาะ
เออ น้อย
เยอะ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 
โอ้สนใจลูกเลยอ่ะ
บ่สนใจลูก
เอ๊ะ โอ้กำลังตื่น
กำลังตื่น
โน่
กำลังตื่นนะไปกับคุณแม่สาวสวยหมวยอึ๋งหมวยอึ๋ง โอ้ยไปใส่ แม่ไปแล้วคุณแม่ไปแล้ว
นี่ เฮ้ย
แม่ไปแล้วเอาเจ้า แม่ไปแล้ว
นี่นี่ มานี่เร็ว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 มา
คุณแม่เรียกเฉยนะ เป็นช้างงานนะฮะ เอฟ ซี ผมคือสีผมมีวาสนาได้ได้เลี้ยงน้ำเขาด้วยครับผม <laughs> อันนี้เราให้น้องเหลนรับผิดชอบแล้วนะครับ
มาเร็ว
เราก็จะเป็นตากล้องให้
ไหน
คนกับสร้าง
มาเร็วเร็ว
นี่คือวิถีชีวิตนะครับ เอฟ ซี วิถีชีวิตคนกับช้าง
โอ้ต้นไม้ว่าแต่ที่บ่เกิด
เกิดเสย วันนี้วิวสวยท้องฟ้าสวยนะฮะ เอฟ ซี ดูอ่ะ อันนั้นอันนั้นอันนั้นคือหอชมวิวนะครับ นานๆทีจะได้ออกมาถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน
เยอะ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 
นะครับดูแล้วก็อย่าลืม
มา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 
กดติดตามเป็นกำลังใจให้เรานะครับ
นี่นี่
ไปแล้วไปแล้วบักคำคูณน้อยไปแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว
วิ่ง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 แล้ววิ่งแล้ว
เร็วมาเร็ว
เอ้ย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  เอ้ยเดินกับคุณแม่แล้วเว้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ยเห็นแตะดักไปต่อยโอ้ยจะไปหางสีแล้วหางสีแล้วหางสีแล้ว โอ้ หางสีแล้ว หางสีฟ้าแล้ว เบรก <laughs> น่ารักมากเลย
น้อยมาแต่นี่มากินเลย
โอ้ยบักคำน้อย
มานี่มานี่โอ้ย
ตกลงน้องชื่ออะไร
มานี่
โอ้ยเข่าข้างซ้ายปะไดครับ น้องไม่ชอบน้องไม่ถนัดข้างซ้ายนะ เอฟ ซี ต้องจำ อยู่ฝั่งขวาของน้องตลอดนะ เฮ้ยไปหาเพื่อนๆจะไปหาเพื่อนๆแล้วนุ่นเพื่อนๆน่ารักมากเลยอ่ะมีหลายสีจังเลย
อืมอยากกับเก๋แล้วเก๋เลย
เออ เพื่อนๆมีหลายสีนะ เอฟ ซี
ไปตรงนั้นไม่ได้นะจะมันเหยียบหญ้าเขา
ไหนคุณลองโอ้ยนอนลงสิ <laughs> แกล้งแกล้งน้องอะน้องจะห่วงไหม ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ด้วย
คอยผสนแหละครับคอยกินอย่างเดียว ผู้บ่าวหน่อยเขากินอย่างเดียวเลยวะ เออ เสียบนู่นวะ เสียบแท้
รีบหวานเบื่อนั่นละ น้อยไปเด้อ น้อย
แม่ไปแล้วนุ่นแม่ไปแล้ว
น้อย
แม่ไปแล้วคำคูณแม่ไปแล้ว
น้อยน้อยน้อย เยอะเยอะเยอะ
นี่เราจะไปวัดงากับบัวไหม
มามามา
ปะโถ
มาเร็วเร็ว เฮ้ย
ปะเดี๋ยวแวะไปเล่นกับผู้สาวแก้วตาปะ จะข่าว
เร็วเร็ว เบิ่งอีอยากกินข้าวโพดดอกเว้ย
กินกินไปเศร้าครับวะ
มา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  มา ย่างหลินย่างหลิน อืมยายบ่ กินเบอร์แต่แต่ว่ากิน
อืม
เอาคุณไป โอ้ย เกะกะแม่ทำไม
วิ่งวิ่งแล้วหางซี่แล้ววิ่งแล้ว
ย่างก็แม่วิ่งแม่ว่าวิ่งดอก โอ้ยบัวกลับมาบายเป๊ปปี้
เออมาแป๊บเดียวก็ไป
เอาย่างเล่น โอ้เบรกที่ยนต์เดียวนี่แหละ
<laughs>
โอ้
จอดกินจอดกินครับ เห็นแต่ดากนะ เอฟ ซี เห็นแต่ดาก คลิปนี้ก็จะยาวๆนะ เอฟ ซี ให้ดูบรรยากาศวันนี้ด้วย นะครับบรรยากาศน้องเดินเนี่ย
โอ้มันใจครับก็ใส่สูงนะคุณเนาะ
เออ โอ้แต่ให้ลองดูแล้ววันนั้นเดินออกไปถนนใหญ่ได้ก็พ่อเลี้ยวเติบแต่ไม่แต่ลักษณะของเขาเวลาเดินทางจะชี้แบบนี้แหละ แต่ไม่วิ่งนะฮะไม่วิ่ง ชิวๆเลย
ยากินไรโถโอ้
อู้สวยมากเลย เธอ เออตอนเย็นนี้อย่าลืมดูคลิปเรานะ ภาพสวยมากเลยวันนี้ ปาติโถ คนก็งามภาพก็งามครับวะ ย่างโชตูดนะ
โอ้ยขี้เกียจแม่ยังลูก
สิเหยียบแม่เด้อบัดนี้ ต่างสิเหยียบแม่แล้วบัดนี้ คำคูณบอกว่าจะเหยียบแม่แล้ว
นี่มานี่ เหยียบยาเขา
เหยียบหญ้าเขาแล้ว
ยาเขาเร็ว
เหยียบหญ้าเขาแล้วก็ยาเข้าหอยแล้ว
แล้วไปหาแก้วตากัน
พาไปเล่นกับแก้วตาแป๊บหนึ่งป่ะ ไปไหม
จะไปต่อ อี พี สอง
ไม่ อี พี เดียวเลยยาวๆอ่ะ
โอ้โห
ให้ เอฟ ซี ดูยาวๆเลย ดูแบบหายอิ่มเลย
ไอ้ ไอ้ที่เบียดนี่ให้ยังที่เบียดนี่
<laughs>
โอ้โห นี่ยังเดียว
ตอนนี้แม่กับลูกเริ่มมีปากมีเสียงกันแล้วนะครับ เอฟ ซี
นั่นเห็นเลยไปเดียว
<laughs> ไปแล้วโอ้ยดิ
โอ้ยโมโหเนี่ยลูกสาวง่ายดอกมันเหนียว
หมูฮอดเฮียนผู้สาวง่ายครับ ไปไปไป
เหนียว โอ้ย
น่ารักไหมเธอว่าน่ารักไหมนิสัยดีเนาะ
โอ้เออนี่
<laughs>
เนี่ยถือตีด่า โง่กันยากเบิ่งเอาอีกแล้ว
เ
ยังบ่หอดหนึ่งนาทีบ่นึงนี้
แวะกินอย่างเดียวนะฮะเฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วไปไปไป
อู้ยังเลยยังไงยังหัวหรอก
ย่างห่วม
โอ้เห็นเขียวๆก็กินเบิด
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
ต้องเปลี่ยน
เออไปกินหญ้าอีกแล้วนู่นนู่น
โอ้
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 โอ้ยท่านผู้ชม
มานี่
เอาแวะอีกแล้ว
มาไม่หยัง
แวะกินตลอดทางนะฮะเรื่องกินเรื่องใหญ่เฮ้ยเขาเหมือนพ่อเขาเลยนะเขาชอบกินมากเลยนะ
ไปหาพ่อเขาปะ
ฮะ
หาพ่อ
ไปถึงไหมทันไหม
ไม่รู้
เยอะไปน่าจะไปไม่ทันคุณพ่อนะคุณพ่อออกมาหรือยัง
ทำไม
พ่อทองคำ
พ่อไปไหน ไม่รู้พ่อ
แถวนี้มีแต่ช้างนะฮะ เอฟ ซี ดูนี่ก็ช้างนะ
ไปแม่แก้วตาก็ได้ปะ
เออไปหาผู้สาวแก้วตาดิ
ไอ้
โอ้ยจะไปกินอย่างเดียวเว้ย บัดนี้ เอาแล้วพี่น้องยางจวดแล้วได้บัดนี้เครื่องจวดนะ เฮ้ยเฮ้ยพวกเด็กๆพากันไปใส่พวกเด็กๆยายอยากเดินเล่นบ้าง พายายเดินเล่นหน่อย
ไปยังเดียวเลย มันนี่ย
<laughs> อย่าเขาบักละอู้ แหม
ยืนยังเดียวเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่กินเป็น ก็ไม่เคยหยุดกินมาเลย กินทั้งวันนะครับกินทั้งวัน
แกตาพ่ออยู่ไหม
อยู่อยู่เฮ้ยปวดขี้ปวดขี้ให้น้องขี้ก่อน ปวดขี้
นี่บ่ออกของนี่ก็บ่ออก
<laughs> ดากสวดละปุ่นรุดออกมาแล้ว <laughs> ปวดขี้เดี๋ยวจอดขี้ก่อน
เอาผ้าไปใส่บัน
<laughs>
โอ้ยท้อ
จะไว้จะไว้ จะไว้อูขี้
มา
น้องอือแล้วนะตอนนี้
เอาสิฝาดแล้วพ่อละคุณ
เอฟ ซี เคยเห็นไหมช้างยืนขี้หล่อๆครับ
ออกยัง
ยืนหล่อขี้อ่ะ
เงินถ่ายแบบเท่ๆ
เออ
อ่ะไปไปไปโอ้มันมืดเลย
ไป
ไหน
ยืนถ่ายแบบวัยรุ่นนะ
แก้วอยู่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่ เอ้ย ผู้บ่าวอะไรวะขี้ติดตูดไปหาผู้สาว <laughs> อะไรติดตูดเหลืองๆ
เอาออกวะเนาะ
<laughs> เออไปแล้ว
ตรวจตรวจตรวจดึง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 
ตึงดึงเฮ้ยใส่หัวด้วยเหรอ
เฮ้ย
<laughs> เออจะดู
ดึงดึงหน่อยดึงดึงหน่อย
แล้วเราถือแบบนี้
เร็วอุ้ยไปอีกเห็นหนาเขียว
กินยามเลย <laughs> เดี๋ยวออกมาอยู่เลยพี่น้อง
โอ้
จับไม่อยู่แล้วถือแบบนี้ถือแบบนี้
ฮะ อะไร
เออไม่เป็นไร
ฮะ
อ่ะถือแบบนี้นี่เออ
ไหนเห็นยาเขียวเขียวไปได้
อ๋อ
เต็มทางเลยผู้เดียว
ปล่อยปล่อยเขาคอกเลยเด้อ
อู้
ปล่อยเขาคอกเลยน้องจะไปไหน
ไม่เดี๋ยวคนเดี๋ยวช้างตัวใหญ่เยอะมาก
เออผู้สาวแก้วตากำลังอยู่เลย
อืม
สาวแก้ว
ไม่ได้ไม่มีคนดูน้อง อุ้ยแก้วทำอะไรน่ะแก้ว โว้ยจะได้ โอ้ยจะได้เห็นยาปะเอ้ย
เอาไปอยู่แล้ว กินอย่างเดียวเลย
โอ้ยแต่ว่าหยาผู้สาวนี่เนาะ
เราจะไปหาผู้สาว
เห็นเขียวเขียวอยู่กินได้ไม่ได้ใส่อย่างเดียว
สิไปหาผู้สาวจังได้มากินให้เขาเบิ่ง
โอ
โอ้ยตายแล้ว
้
หายแล้วหายแล้ว
เออยางจวดไปยังเลย ก็ว่าตะกี้ก็ว่าตะกี้ว่าแก้วตายแล้วหักเขาหักว่า
เออโอ้ยยอมแล้ว
เห็นอย่างเดียวเลย
โอ้โห เอฟ ซี ลูกชายผู้ใดปลาขะแยงผู้ใดมาดูเอาเด้อ เฮ้ยหาผู้สาวแก้วได้ไหม
นี่อยากกับเก้แก้วคนนี้
หากับเจ๊แก้วน่ะกินบ่
นี่อยากก็ได้นี่อุ้ยอยากนะกินมากินมันก็
เฮ้ยแซ่บแซ่บของแซ่บ เอาผู้สาวขึ้นใหญ่กว่าผู้บ่าวบัดนี้ โอ้ย อยากลงอ่างน้ำแล้ว ที่บ้าน
อุ้ยอ่าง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 แรกอ่างแก้วเลย
โอ้โหอ่างแตกครับ
อ่างนี้มาเปลี่ยนเป็นเป็นจานอาหาร
ปาด
เป็นจานอาหารแทน
จานอาหารแทนจาก
นะครับคุณลองเข้าไปที่พอดีตัวไหม
โอ้ ย
เออไปอย่างเงี้ย
หอมอ้อยอีก
เออกินเบิด
เอ
<laughs>
อสุดยอดเลย กินข้าวกินเนเลยอ่ะ
ให้ผู้สาวแก้วตา
ตาสดชื่นแล้วนั่นน่ะตาสดชื่นแล้ว
ผู้สาวแก้วผู้บ่าวมาหาวันนี้รู้สึกยังไง
ตรวจย่างเดียวเลย แต่ว่ายังเขียวเขียวแดงมาก
ผู้สาวแก้วตารู้สึกยังไงบ้าง เฉย เฉยเลย ค่อยบัดสนใจเลยผู้บ่าวมา
อ๋อ งานอย่างนี้ แกโจหันหน้ามาทางพี่น่ะไปอย่างเดียว
ไปแล้วไปแล้ว
อยากมาเลย
อืมตามใจไปตามทางโรงเรียน
เขานึกว่าแต่ นึกว่าจะพาไปโรงเรียน วันน้องพี่นพอยู่กับแม่นะ
ไม่ได้โอ้ยไป ถ้าไปทางอื่นอาจจะเดินช้าอยู่แต่หันหน้ามาทางพี่เอาเลย ตามทางได้
ผู้สาวแก้ว
ทางนี้ธรรมชาติยังเยอะมาทางนี้ธรรมชาติเยอะ
อืม
ไป
ทางนู้นรถเยอะ
มึงออกข้างมือนั่นไปขึ้นประกำเนี่ยเขาก็ยากกว่ารถ
แม่น
เอาไปจุ้งออกถนนใหญ่คือสิบ่ฮู้
เออ
ว่าแต่เขาย่าน
บ่เห็นยังเลยนะถ้วยก็เคยได้ย่างย่างเดียว อู้ไปแต่บ่เคยย่างซ้ำเคยหอดไปบ้านตะมืออยู่เนี่ยกำลังไปหมู่บ้านมือ
อือ
หางเขาได้เงาเงากว่าหางหมด
ก่อน บ่ได้ตัดจะเกลือจะต้มไผ่เขา
แล้วก็มาตั้งแต่ตาหมด
เนาะ
เฮ้ยไปหาผู้สาวบ่นี่เยอะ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 ห้วยห้วยห้วยคักตัวนี้
ไหนนั่นไปไหนนั่นไปไหนนั่น
ผู้สาวลูบหัวเลยแหละแม่น
ปัดโธ่ โอ้โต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 โอ้ยไปอยู่ทางพุ่นก่อน
ผู้สาวไม่ได้จับซ้ำนะผู้สาวจับหัวเลยแล้ว
จับหัวมาแล้วจับหูเขาว่างับมึง
ให้ผู้สาวผู้สาวดูดิดูผู้สาวดิเฮ้ยผู้สาวเอาเอาไว้มากินเนี่ย
ผู้สาวญาติ
บอกแล้วว่าแก้วมายานแก้ว
เอาไว้มากิน เฮ้ยเฮ้ยบอกมันญาติเขาได้บ่ดิ
เอาไปเลยพี่นพที่ญาติสิ
เออ โอ้
คือญาติเอาพี่นพคนใด ดมหิวเลย
ปาติโถ ผู้สาวแก้วสิตีเอาผู้บ่าวได้บัดนี้ นั่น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  เฮ้ย
นายนายนายเห็นชายพอรุ่นบ่นาย
ปากขะแยง ปากขะแยงหน่อย
น้อย พุ่นพุ่นเห็นชายพอรุ่นบ่พุ่น
เฮ้ย
โอ้ยังหยานหยานประตูเลย
งานผู้สาวแก้วได้บัดนี้
หยานผู้สาวพุ่นประตูไว้ประกล้าศเขาประตูเลย
เอาเอาจกหูแล้ว จกหูแล้วบักคำคูณ
เอ้ย
ปากขะแยงหน่อยโอ้ยเช็คของครับเช็คของ
เก็บของเก็บของ
เอ้มีการเช็คเบิ่งอีกนะดมดมดม ผู้สาวแก้วตา
เอ้ย
โอ้ยจับหางแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
สวยว่ะหางสวย
หางสวยเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวเก็บเลย
เดี๋ยวตาจัดให้
มามามา
แก้วไม่อยากโชว์สเต็ป
แก้วแก้วหาแก้วเลย หาแก้วไปหาแก้วเร็วๆนี่มานี่ แก้วอยู่นี่
อืม ไปไป
เออ เออไปใส่
บายบาย
ไปไหนลูกไปไหน บ่แม่นเฮือนเจ้าของคือสิย่างเข้าไปกู้แท้บัดนี้
เรียนว่าหลักต้องได้เรียนว่าหลัก
เรียนบ่นั่นเรียนบ่นั่น
ยัน
จะไปท้องพุ่น โอ้เช็คของครับเช็คของ
โอ้โห วันนี้มาบุกบ้านน้องแก้วตานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือกล้าคือหานเข้าไปน่ะนะ
มาเนี่ยเยอะเยอะ
อุ้ย ตั้งแต่ไปโรงเรียนมานี่กล้าเข้ามั่วเลย
ไปแล้ว
เออ
ไปแล้วครับ
ปาติโถ โอ้ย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 
ตกใจตกใจ
ควรเสียเด้อปลาขะเงี้ยงควรเสียเด้อบัดนี้โอ้โหเข้าไปแค่นี้ก่อนนะ
หน้าตาคือพี่นกเนาะ
เออ
ยังว่าเห็นแนวใกล้ๆน่ะเห็นพี่นกปตาเขาแยงอยู่ข้างหลัง
ขวัญเสียนะ ปาดผู้สาวแก้วคืออ้วนดีแท้วะ
อยู่บนท้องเขาไปเป็นอย่าง
ปลาขะแยง ปลาขะแยงเราเพิ่งจะขึ้นตัวนะได้วันหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวก็อ้วนแล้ว
อืม ไม่
ผลไม้
<laughs> เออมันยางยื่นเรียนน้ำกันจังซี่นี่แหมเว้ยพ่อมาหาเนี่ยผู้สาว
เดียว หยุด
โอ้ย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 
แล้วเออเออจะหาเกี่ยวแล้ว
ปลาขะแยงปลาขะแยง
แก้วจ๋า แก
คลิป้นี้ให้เอฟซีดูวิถีชีวิตของเรานะครับ
วแก้วหนูทำไมตัวปุ๊กจังลูก เออ
คนกับแมวเอ้ย
เดี๋ยวยืดศีรษะเขาขัดจะลูก
ช้างกับแมวแมวเหลืองด้วย
แน่แน่
<laughs> แมวน้ำด้วย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปักลาปักลามันนี่ก่อน
อยากได้อยากได้เหรออยากได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจับหางจับหางด้วยไอ้เหี้ย
เออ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  เออไปไปไปพูดไปพูดเลยเออไปไปแก้วไปแล้วเออโอ้
เออ โอ้โยโชว์สเต็ปโชว์สเต็ป
งัดงาใหม่งัด
โชว์โหดนะฮะ
งัดแล้วงัดแล้วครับงัดแล้ว
งัดใหม่โชว์
นู่นนู่นนู่นพี่เขาไปเอาอันนั้นแล้วนู่นนู่นนู่นตักเขาไปเอาโพเลยผมไปไปหยุดนะ นี่คือการปล้น
เธอ ลูกชายเธอไปแล้วได้พุ่น
โอ้ไปแล้วครับเขารุ่นยวงนะอยู่
บ่ ไปใส่นั่นน่ะ
อย่าเอาหางเอาเลยหาง
<laughs>
นี่ที่บางหางเขาแท้
เอ้า วิหลาลูกชายเขาไปเสยไหมเธอ
น้อยเออ
ไม่อยากกลับบ้านเด้อ
โอ้แม่นเจนอนนะเขาบอกว่านี่
เอออยู่กับแม่ต่อยเด้อ้
โอ ยนอ
ทวนไอ้ไอ้คือพี่หนุ่มเนี่ยไอ้ดู
อุ้ย
เป็นหน้าตาคือพี่หนุ่มเนาะ
คือช่างกล้า
พ่อเจอกันเหรอ
ทำไมกล้าเดินเข้าไป
คือญาติสิ
ปาติโถ
บ้านผู้สาวก็คือบ้านข่อยแหละ
ดู ปาติโถ
มึงหน้าตาเขาคือกันเนาะพี่นพเนี่ย
มาฝากเนื้อฝากตัวนะ
แต่พี่นพเขาสิงานใหญ่กว่า งานยาว
ฝากเนื้อฝากตัวคุณแม่คุณแม่ชาย <laughs>
วิว่าลูกข่อยคือได้รู้สึก
เอ้าไปทำไมเธอ
ฮะ ฮะ
ไปไหมมัน
ก็ไปเท่านั้นนั่นตัวที่จะไหนเนาะ
<laughs> จะไปหาพี่โนบทั้งหมด
ไปหาพ่อดอยบ่หุ่น จะไปหาพ่อดอยเหรอ
โอ้ เขาไปเบิ่งเขาก่อนไกลๆให้เห็นยังห่วยห่วยห่วย เขามากลุ่มนักเลงตัวนี้ ซุ้มนี้มีแต่นักเลง
อ่อยอยู่ไหนแม่แม่ฉายนะลูกอ่อยอ่อย
เฮ้ยอันนั้นไปตรวจสอบอะไร ปาติโถ เอ้า ครั้งแรกนะครับที่ได้เข้ามาข้างในบ้านน้องแก้วตานะ เอาจะไปพังหัวเขายังโอ้ โอ้ <laughs> ยัง
มันม่วนมันไม่ใช่มันแม่
เออ
ไอ้เยอะแก้ว มันพลังกัน
ปาติโถมันยังชิวชิวแถวบ้านนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปไปไปกินน้ำเล่นน้ำไป เดี๋ยวพาเล่นน้ำก่อนเอ้ยพากินน้ำก่อนครับ โอ้แก้วตาลุงลุยเหรอตัวนี้ แก้วตาลุยแล้ว
ระวังพี่นกเด้อลูก
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาอยากเล่นน้ำ
เฮ้ย
เขาอยากเล่นน้ำผู้สาว
ผมมีมีดเด้อ
เขาอยากเล่นน้ำผู้สาว
มีเรามีบ้านแก้วตาก็มีมุมมุม
เอา
มุมอาบน้ำมุม
เออแหละน่าสนใจจังเลยอ่ะเธอ
เล่น
เอ้ย เอ้ย
อืมผักคุณเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปมาหาผู้สาวเด้อ มึงว่าหน้าตากัน ว่าคิดตั้งนี้ผู้สาวเขาก็เล่น
เอาไป
จากการที่ได้เพราะลงไปอย่างตอนนั้น
ผมเอาไปเนาะ
ว่าตอนนั้นดีไปก็มาตื่นอีกจำ
อืม
แก้วแก้ว
ยังยังไม่กล้าลงเล่นนะครับ
แก้ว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  โอ้แก้วโอ้ย
เอาแก้วว่าเล่นน้ำอ่ะแก้วว่าเล่นแล้วอิ่มแล้วเนาะ
บ่เด้อบ่เด้อรุ่นนี้ผู้บ่าวแยงเอาบานเลยฮอ
ปล่อยแก้วมากกับบันทึกเดี๋ยวไอ้
<laughs>
คนอยู่ในคอกไปได้เด้อ
อันนี้ ให้อันนี้เป็นเล่นน้อง ปล่อยให้เรียน
ขนาดตาคือไปหนกไหนตัว
เออ
เนาะ
โอ้ วันนี้เรา เอฟ ซี ได้ดูคลิปแบบคุ้มค่านะจ๊ะ
สายเลือดดอยอินทนนท์เนาะ
เนาะ
วันนั้นดอยอุ่นผาง
อืม
เฮ้ยอยากก็ไปหมอบยังอยู่นะ พี่นพหมอบนะฮะ แอบมองมานิดๆหางหางตาว่าใครเข้ามาวะ
แล้วเยอะเยอะเยอะแล้ว
โอเคนะครับ เอฟ ซี ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มืดแล้วภาพเราเริ่มจะแตกแล้วนะครับ
แตกแล้ว
ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์
ทำนี้ยัง
กดสับขาสับตะไคร้ให้เราด้วยนะครับ ไปแล้ว
โลกยาสะชอบ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย มุกไหวมุกไหวมาให้ เอฟ ซี เบิ้ง